ขอต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะพามาดูนะครับ UID ที่แปลกที่สุดในเกมนะครับผมน้องๆหลายคนไม่เคยเจอไม่เคยเห็นในเกมแน่นอนนะครับผมโอ้โหพี่จะบอกว่าโคตรแปลกเลยนะครับผมแปลกที่สุดในเกมแล้วนะครับผมหาที่ไหนไม่ได้นะครับคลิปนี้พี่ค้นหายากมากนะครับสำหรับ UID หายากมากเลยนะครับมันแปลกที่สุดแล้วนะครับผมแปลกที่สุดในเกมแล้วที่พี่ทำคลิปมานะครับผมคลิปนี้ถือบอกไว้เลยว่าสุดจัดนะครับผมพี่บอกเลยนะครับผมแต่คลิปนี้เหมือนเดิม น้องๆคงรู้กันดีเหมือนเดิมยังไงนะครับผม นะครับก็คือคลิปนี้แจกเพชรอีกแล้วนะครับผม ใครที่ทำกติกาถูกคลิปเมื่อวานนะครับผมทำกติกาถูกต้องตามคลิปเมื่อวานนะที่บอกไว้นะครับผมคลิปนี้พี่สุ่มแจกอีกแล้วนะครับผมเรามาดูกันนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เมื่อวานนะครับผมจะมีใครบ้างเรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้เหมือนกันนะครับคลิปนี้พี่ก็แจกเหมือนกันนะครับจะไปสุ่มในคลิปหน้านะครับก็ทำตามกติกาง่ายคือกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมี
Chegou a hora,
สิทธิ์เยอะนะครับแล้วก็คอมเมนต์
solta o som.
UID ตัวเองชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมห้ามกอแม้แต่วิเดียวเลยนะถ้าใครกอเดี๋ยวไม่เข้าใจแล้วก็จะไม่ได้ของรางวัลนั่นเองนะครับโอเคท้ายคลิปพี่มีแถมโค้ดกันด้วยนะครับโค้ดยกเซิร์ฟเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่พาไปแจกเพชรกันเลยนะครับผมอ่ะเข้าไปที่เว็บสุ่มเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ลิงก์เป็นคลิปที่ลงเมื่อวานนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 400-500 คอมเมนต์เลยนะครับแต่ระบบคัดออกก็คือคัดเอาคนที่ดูจบแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ดูคลิปนี้จบนั่นเองก็จะเหลือ227 คอมเมนต์เท่านั้นนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมก็จะได้คนเดียวเท่านั้นนะครับเรามาดูใครคือผู้โชคดีใช่น้องหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันอ่ะโอเคเรามาดูเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ3 2 1ไอ้ผม เงี้ย อ้าว คนแรกไม่ได้นะครับก็ไม่มีชื่อเฟซนะครับผมต้องทำตามกติกานะครับผมคนที่2ว่าไง คนที่2คนที่2คนที่2มาแล้วอ๋อไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่คอมเมนต์อะไรมาเลยนะครับคนที่3เอา มาแล้วครับผมเป็นน้องคนนี้เลย MTHHK นะครับผม ผมขอเพชรหน่อยนะครับผมอยากได้ตัวละครมี UID แล้วก็ชื่อเฟซนะครับจัดไปน้องชายนะครับผมอ่ะโอเคนะพี่ทำการเติมให้เลยนะครับสดๆเลยนะครับผมช่องพี่เติมสดโชว์สลิปกันเลยนะครับผมได้จริงแน่นอนนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับชื่อตามนี้นะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเอา รหัสบัตร Garena มาพี่ก็ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ซื้อไว้หลายบาทมากนะครับผมนี่เลยนะครับใส่สดๆกันให้ดูเลยว่าได้จริงๆเพชรเข้ารหัสจริงๆนะครับผมเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับว่าได้จริงโชว์สลิปกันเลยนะครับพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันที่16นะครับผม กดยืนยันไปเลยปึ๊บ นี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมก็น้องคนนี้นะครับได้รับเพชรฟรีๆ68 diamond หรือ68เพชรไปเลยนะครับน้องๆไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่ซื้อนะครับดูช่องพี่ได้ฟรีการันตีทุกคลิปเลยนะครับกติกาง่ายกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบถ้าดูไม่จบก็อดนะครับถ้าดูจบรอรับได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับผมที่สำคัญที่พลาดไม่ได้ก็คือถ้าคลิปนี้ครบ
Chegou a hora,
1,000 ไลค์ภายในครึ่งชั่วโมงฟังช้าๆนะครับครึ่งชั่วโมงพี่แจกทันทีเลย
solta o som.
1,000 เพชรนะครับผมถ้าครบภายในครึ่งชั่วโมงถ้าไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนะ ครับต้องครบเท่านั้นนะครับ
Chegou a hora,
ภายในครึ่งชั่วโมงนะโอเคนะครับผมเรามาดูสำหรับ
solta o som.
UID แปลกๆกันดีกว่านะครับเพื่อการเสียเวลานะครับแต่ก่อนจะไปดูพี่ขอคนละ1ไลค์กันก่อนเลยตอนนี้นะครับพี่ขอคนละ1ไลค์กันก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับผมถ้ากดไลค์กันแล้วไปดูกันเลยนะครับเราไปดู UID แรกกันจะแปลกสักแค่ไหนนะครับผม ใครจะพิมพ์ตามพี่เลยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากดูไปพร้อมพี่นะครับ UID แรกก็เป็น144นะครับผมพี่ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับผมโอ้โหมาผิดงานอีกแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ขอลบก่อนนะครับเอาใหม่นะครับก็คือ UID 144นะครับ849882นั่นเองนะครับกดตัวลงไปเลยนะครับผมจากนั้น กดดูประวัตินะครับผมพึบ มาแล้วครับผมนี่คนแรกโอ้โหแต่งตัวสวยงามนะครับผมเต็มเต้าเลยทีเดียว <laughs> เราเล่นนะครับผมเรามาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับผมก็คือชื่อ อะไรสักอย่างนะครับผม <laughs> ตามนี้แล้วก็วิว36นะครับ UID 144849882นั่นเองนะครับคนกดไลค์2คนนะครับคนกดไลค์2คนแล้วก็ ชื่อแคนนะครับอู้อี้อะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็ สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยโอ้โหมีตัวนี้ด้วยเหรอวะไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย โอ้โหเปิดรหัสแรกก็ สุดจัดแล้วอ่ะเฮ้ย พี่ทำUID แปลกมาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะ UID ที่มีแมลงตัวเนี้ยแมลงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย หาคนยากนะเนี่ย โอ้โหมาไงส่วนการเล่นเขาก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับพี่ก็ไม่ค่อยเดี๋ยวพี่ไม่เจาะลึกนะครับจะเจาะลึกแต่แกลเลอรี่แค่นี้พอนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ UID แรกนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วน UID ต่อไปนะครับผม UID นี่ก็โอ้โหสุดจัดแล้วมา UID แรกก็แปลกแล้วนะครับผม UID ต่อไปก็คือ102นะครับ65716นั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะสำหรับ UID ที่2นะครับผม UID 2นะครับผมก็ชื่อ USD นะครับผมนี่ตัวละครโอ้โหแจ่มแมวเลยนะครับผมนะ นะครับผม UID นะครับ10265716นะครับคนกดไลค์99 คนโอ้โห very good เล็กสวย <laughs> นะครับผมก็คือ clan นะครับอยู่ clan ทีมโจ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงโอ้โหในตำนานอีกแล้วนะครับผมมีแต่สิทธิ์ขั้นสูงที่หายากมากๆนะครับผมก็คือเล่นมานานแล้วนะครับพี่บอกเลยว่าเล่นมานานแล้วดูสิทธิ์ขั้นสูงก็รู้นะครับดูดินะครับผมโอ้โห สุดจัดปรัดบอกเลยนะครับผมในส่วนโปรไฟล์ก็ถือว่าเล่นเยอะพอสมควรนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ UID ที่2นะครับโอ้โห มีแต่ UID แปลกๆเลยกดไลค์ก็สวยแล้วนะครับสำหรับ UID นี้นะครับผมโอเคเรามาดู UID ที่3กันบ้างนะครับว่าจะแปลกสักแค่ไหนนะครับผมนะUID 3ก็คือ685นะครับ83877นะครับผมกดตกลงไปเลยนะครับเป็นชื่อนี้เลยปึ๊บกดดูประวัตินะครับผมปึ๊บ ตัวละครมีหน้ากากอย่างเท่ หน้ากากยักษ์อย่างเท่น้องๆ very good โอ้อยากได้เลยว่ะ หน้ากากโคตรเท่ อะนะครับก็ชื่อนี้เลยนะครับผม UID 685นะครับ83877นะครับคนกดไลค์ 2,150 คนนะครับส่วนสิทธิ์ขั้นสูงนะครับโอ้โหอันนี้ก็ตำนานเหมือนกันนะครับผมโอ้โห แจ่มๆเลยนะครับผมโอ้โห คนกดไลค์ก็เยอะแล้วนะครับเรามาดูในส่วนการเล่นเขาบ้างนะครับคนกดไลค์เยอะจะโหดจะแค่ไหนนะครับผมเรามาดูโซโล่ดีกว่าโอ้โห อัตราการยิงหัว 27.19% เลยนะครับผมโอ้โหถือว่าแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> ถือว่าแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนเล่นทีมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับยิงหัวไป 1,962 หัวเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรหัสแปลกอีกรหัสหนึ่งนะครับผม แต่ที่แปลกที่สุดจะเป็น UID สุดท้ายนะครับน้องๆคอยดูเลยพี่บอกว่าสุดจัดปรัดบอกเลยนะครับผมนะ อ่ะโอเคก็ผ่านไปนะครับสำหรับ UID ที่ 3 นั่นเองนะครับเรามาดู UID ที่ 4 กันบ้างนะครับว่าจะแปลกขนาดไหนนะครับผม UID 4 ก็เป็น 89 นะครับผม811 นะครับผม781 นั่นเองนะครับกดตกลงไปเลยเฮ้ย นี่พี่บาหวันหรือเปล่าวะเนี่ยบาวันหรือเปล่าวะเนี่ยนี่โอ้โหใช่หรือเปล่าวะเนี่ย บาวันเลเวล71นะครับผม UID 89811781นะครับ แต่งตัวก็สุดจัดแล้วนะครับผมน่าจะพี่บาวันแหละเนาะนะครับผมก็อยู่ clan นี่ Perfect Shop นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นตัวจริงเนาะ นี่เลยนะครับผม น่าเป็นตัวจริงแหละนะครับแล้วก็คนกดไลค์เนี่ย 5,223 คนนะครับและสิทธิ์ขั้นสูงโอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอดู 1 1 1 1 1 1 1 1 1นะครับผมโอ้โห เลขสวยมากอันนี้น่าจะตองหนึ่งเหมือนกันนะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะ ติดขั้นสูงล่าสุดนะครับผม <laughs> น่าจะ111เหมือนกันนะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะครับผม นะครับเรามาดูในส่วนโปรไฟล์กันบ้างนะครับผมโอ้โห สุดจัดนะครับผมสำหรับคนนี้นะครับผมก็ โซโล่เดียวนะครับอัตรายิงหัวใน 29.35% นะครับผมแล้วก็ในส่วน เล่นทีมนะครับเล่นทีมเนี่ยอัตรายิงหัว 49.28% นะครับยิงหัวไปแล้ว 13,912 คนเอ้ย 13,092 คนนะครับโอ้โหโหดจัดประหลาดบอกนะครับ very good เลยนะครับผมโอ้โหสำหรับพี่วาวันนะครับผม ก็เป็นรหัสโหดแล้วก็แปลกรหัสหนึ่งตรงสีข้างสูงนี่ครับผมโคตรเท่นะครับผม โอเคก็ผ่านไปนะครับสำหรับ UID ที่4นะครับผมเรามาดู UID สุดท้ายกันบ้างที่พี่บอกว่าแปลกที่สุดแล้วนะครับผมนะก็เป็น UID นะครับผม487698นะครับ211นะครับอ่ะกดไปเลยนะครับ มาดูกันครับผม โอ้โหตกใจแวบแรกเลยสิทธิ์ขั้นสูง ดูการแต่งตัวก่อนนะครับ ก็ถือว่าแต่งตัว ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ชื่อตัวละครก็คือ CVR นะครับเลเวล69นะครับผมแล้วก็ UID เนี่ยนะครับผมก็คือ487นะครับ698 211นะครับคนกดไลค์ 11,097 คนโอ้โห อยู่แคนนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ สิทธิ์ขั้นสูงนะครับโอ้โห มีแต่เลขหนึ่งเลยนะครับผมเฮ้ย แปลกโคตรแปลกอ่ะดูดิ สุด ล่าสุดเล่นวันนี้ด้วยนะครับโอ้โหเล่นวันนี้ด้วยนะครับล่าสุดนะครับวันที่16นะครับผม ดูสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมมันแปลกตรงนี้แหละนะครับผมเฮ้ยโคตรสุด <laughs> นะครับในส่วนการเล่นนะครับเรามาดูส่วนการเล่นบ้างนะครับก็ถือว่าเล่น ก็ใช้ได้เลยนะครับผมไม่ถือว่าขี้เหร่นะ นะครับแต่สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยโอ้โหมาแปลกเลยทีเดียวนะครับผม รู้เรื่องเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ5 UID ที่แปลกที่สุดใน เกมนะครับผมก็แ
Chegou a hora,
ป ลก
solta o som.
บอกเลยว่าแปลกที่สุดที่พี่ทำมาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ UID แปลกๆหรือว่า UID ที่รวยที่สุดกว่า GM นะครับผมใคร มี UID แปลกๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมพี่จะปักหมุด ให้คอมเมนต์นะครับส่วน ที่น้องๆจะคอมเมนต์ คอมเมนต์อื่นก็คือคอมเมนต์ทำตามกติกาที่แจกเพชรนะครับที่เดี๋ยวพี่ทวนอีกรอบนะครับก็คือกิจกรรมแจกเพชรนะ ครับผม
Chegou a hora,
แจกเพชรทุกคลิปก็คือนะครับพี่เอาคลิปนี้สุ่มไปคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องพี่ช่อง
solta o som.
BreeS Channel นะครับแล้วก็กดกระดิ่งช่องพี่นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับแล้วก็ คอมเมนต์UID มันชื่อเฟซใต้คลิปนี้เลยแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าดูไม่จบก็คือจะโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะครับผมเอาโอเคนะ พี่พามาแจกโค้ดกันดี
Chegou a hora,
กว่านะครับเดี๋ยวลืมนะครับผม
solta o som.
<laughs> โอเคก็เป็นโค้ดยกเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับเป็นโค้ด creator กันบล็อกนั่นเองนะครับก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยใครมีรหัสไก่หรือว่ามีรหัสสำรองก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็เป็นโค้ด skin ปืน3วันแล้วก็1วันนั่นเองนะครับใส่กันเล่นขำๆคลายเครียดนะครับผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับนี่ก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับก็หมดเขตน่าจะวันอาทิตย์แหละนะครับผมนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
Chegou a hora,
เลยนะครับถ้าคลิปนี้ครบ
solta o som.
1,000 ไลค์ภายในครึ่งชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับรอพี่แจกได้เลย 1,000 เพชรนะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมาฉลอง 60,000 sub ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ